ถ้าเรามี3สาวปุ๊บถ้าชื่อคุณเป็นสีเขียวถือว่าคุณเป็นลูกผู้ชาย แต่ดูบอลของอัสสัมชัญธนบุรีก่อนครับ
สวัสดีกองทวีปครับโอ้ยแล้วอ้าวกองทวีปยังได้อยู่แล้วเปิดตบยัดเข้ามาเสาแรกแล้วโอ้โหแล้วจังหวะโอ้โห
แล้ว เรียบร้อย
เป็น1-0ครับทางด้านของอัสสัมชัญธนบุรีทางด้านของ ปริพัฒน์เพชรประโคนครับทำประตูให้ทีมขึ้นนำไปก่อนครับ
ดูครับเปิดมาแล้วชาร์จช็อตแรกบอลฉลับและจริงๆเนี่ยโอ้โหตรงนั้นเนี่ย ผู้เล่นพิชยะก็ยังอยู่ครับแต่ว่าต้องชมความเท้าไวของปริพัฒน์ครับจิ้มถึงก่อนครับ คือเปิดมาชาร์จแล้วเกือบเข้าเลยครับ
อีกหนึ่งคน นี่เป็นสิริสลันครับโอ้ยแล้วจังหวะนี้จังหวะของสิริสลันเนี่ยมันไปโดนผู้เล่นของพิชญบัณฑิตก่อนครับ
แล้ว
แล้วก็โอ้โห
คือถ้าไม่จิ้มเนี่ยเผลอๆจะหลุดเสาด้วยนะครับ คือลูกนี้เนี่ยจังหวะศิริสลันเนี่ยชาร์จเนี่ยไปฉลับครับพอไปฉลับอภินิรุตเนี่ยบอลไปตกตรงนั้นเนี่ยมีโอกาสจะหลุดเสาออกไปเหมือนกันครับแต่ปริพัฒน์ไม่พลาดครับจิ้มจ่อๆไปเลยเอาแล้วครับ 1-0 ครับแชมป์เก่าอัสสัมชัญธนบุรีขึ้นนำแล้วครับ